สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สาม ได้ แปดเจ็ด นะคะ ได้ แปดเจ็ด พิเศษ แล้วก็ ศูนย์สาม ศูนย์สาม นะคะ พิเศษ ศูนย์สาม มาในแถวเลยนะคะ เจ็ดก็มา แปดเจ็ด ปกติ สี่สี่แปดศูนย์เก้า ได้ ศูนย์เก้า ปกตินะคะ เก้ามา ศูนย์เก้า แปดมา สี่แปด วี ไอ พี ห้าสามหนึ่งแปดเจ็ด แปดมา แปดเจ็ด นะคะ แปดเจ็ด ก็มาอีกครั้งหนึ่ง วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานเราได้ทั้งหมด สี่ครั้งนะคะ เมื่อวานได้ทั้งหมดสี่ครั้ง ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าแตกในวินสถิติแตกในวินเยอะๆเขาโอกาสมาสูงนะคะ ในชุด ในชุดสถิติก็ได้ หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ ตรงตัวเลยนะคะ ชุดสถิติก็ หนึ่งแปดเจ็ด ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพิเศษเลยนะคะ มาในช่องของเขาเลยนะคะ ชุดสถิติสามตัวก็ไว้ดูเทียบเฉยๆนะคะว่าน่าจะมาไหมนะคะ ถ้าแตกในวินเยอะก็น่าจะมานะคะ อย่างเช่นวันนี้อ๋อขออภัยดิฉันยังไม่ได้เน้นให้นะคะ ฟันสองเด่นที่สองกับหกนะคะ ฟันสองนะคะ ดิฉันจับให้พอสังเขปนะคะ ก็ให้ ศูนย์สองหก เด่นที่สุด ศูนย์สอง ศูนย์หก สองหก แล้วก็ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า นะคะ ศูนย์สี่ หนึ่งห้า นะคะ ส่วนในชุดสามตัวก็เน้นที่ ศูนย์สองหก แต่ดิฉันชอบที่สุดนะคะ อันนี้ สองหกหก อันนี้มาตรงตัวเลยนะคะ ในชุดของเขาเลย แต่ดิฉันชอบชุดสองชุดนี้นะคะ น่าจะมาวันนี้นะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งกับ สี่หนึ่งหนึ่งนี่น่าจะมานะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม ก็คือกลุ่ม ศูนย์สองหก ศูนย์สองหก กับ ศูนย์สี่เก้า แล้วก็ หนึ่งสี่ห้า กลุ่มนี้ค่ะ หนึ่งสี่ห้า แต่ชอบ ชอบสองชุดนี้ นะคะ แล้วก็ ชอบในชุด ศูนย์สองหก นะคะ ตัวนี้กันบนสาม กันบนสามก็จะเป็นสามสองหก สามสองหก สามศูนย์หก นะคะสามสองหกสามศูนย์หก สามสองศูนย์ อันนี้เป็นชุดกันนะคะ แต่วันนี้เขาก็แตกในวินเยอะนะคะ เดี๋ยวท่านให้หนึ่งสี่ไว้ด้วยเพราะว่าชอบ ชอบสี่หนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่ง นี่เป็น สถิตินะคะ ก็วงให้เฉพาะตัวที่มาในแถวนะคะ ตัวไหนที่เข้ามาในแถว ดิฉันก็เน้นให้นะคะ เขาก็มาในแถวเยอะอยู่นะคะห้าหนึ่งหกนะคะ หกหกห้านะคะ เนี่ยค่ะห้าหนึ่งหนึ่งมาในแถวเลยนะคะนี่ ตัวที่ชอบ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ นี่ก็มาในแถวสองศูนย์ศูนย์นี่ก็เป็นตัววัดใจนะคะ สองศูนย์นี่ก็วัดใจสองหกนี่ก็วัดใจ ในสองศูนย์หกนะคะสองศูนย์ศูนย์สองสองหกนะคะ เป็นชุดวัดใจ อันนี้สี่เก้าศูนย์มาในแถวค่ะ สี่เก้าศูนย์ เก้าสองสองมาในแถวนะคะ เก้าสี่เก้าก็มาในแถว นี่เป็นชุดที่ชอบนะคะสี่หนึ่งหนึ่ง เป็นชุดที่ชอบแต่สองศูนย์ศูนย์นี่เป็นวัดใจ สองหกวัดใจสองหกวัดใจ นะคะ ก็ดู ประกอบ นะคะแค่ดูประกอบ ส่วนชุดกันก็ถ้าเยอะก็ใช้ถึงชุดกันถึงถึงชุดรองนะคะ ถ้าเยอะก็ใช้ถึงชุดนี้นะคะ อย่าทิ้งสามนะคะ อย่าทิ้งทิ้งสามสามอาจจะมานะคะ นี่ค่ะ ห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สามสามสองนะคะสองเป็นตัวฟันนะคะวันนี้ฟันสองนะคะ วันนี้ฟันสองนะคะ สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งหรือหนึ่งสองสามนี่ค่ะมาสองครั้ง มาสองครั้งนะคะหนึ่งสองสามนี่ นะคะก็ ดูเทียบนะคะ จะเห็นว่าวันนี้เขาเขาแตกในวินเยอะมากนะคะ ก็มีโอกาสมา ตัวนี้มีแปดเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่า แปดเก้าหนึ่ง แต่ว่าก็ใช่ว่าชุดสองตัวจะไม่มา ชุดสองตัวเขาก็ต่างหากนะคะ ชุดซึ่งชุดสามตัวจะมีอาจจะมีสามเข้ามาเกี่ยว เข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ชุดสองตัวก็เยอะอยู่นะคะแตกเยอะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะมา ชุดชุดสามตัวเทียบวินเป็นชุดที่เป็นดัชนีชี้วัด ดูเฉยๆว่า วินนี้จะเข้าไหมวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ